อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาอยู่กับเจ้าของร้านโนรีนะคะ วันนี้เราจะมาทำเมนูอะไรกันดีคะ
อันนี้เป็นผัดเขียวหวานเป็ดนะคะ
ค่ะงั้นเดี๋ยวเรามาทำกันเลยดีกว่า
ค่ะ ได้ ขั้นแรกเนาะ
ก็จะใส่น้ำมันเป็น
ใส่น้ำมันค่ะ
น้ำมันถั่วเหลืองเลย
ค่ะ น้ำมันถั่วเหลืองนะคะ ต่อไปเราก็จะมีพริกแกงค่ะ อันนี้เป็นพริกแกงเขียวหวานเนาะทั่วไป
ค่ะ อันนี้ทางร้านทำเองเลยไหม
ใช่ พริกแกงเขียวหวานนี่เราจะปั่นเองค่ะ กระเด็นหน่อย
<laughs>
นี่นะคะ ใส่พอประมาณ
ผัดจนสุกเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ให้พริกแกงหอมค่ะ แล้วเราจะมีนะคะ ใบเคอรี่
ค่ะ
ซึ่งจะเป็นชูรสนะคะ
จะเพิ่มกลิ่นหอมให้กับอาหาร
ใช่ใช่ค่ะ แล้วถ้าเรารู้สึกว่ามันจะแห้งไปไหม เพื่อให้สุกดีเราก็น้ำซุปลงไปนิดนึงนะคะ
ค่ะเป็นน้ำสต๊อกผักของทางร้าน
ใช่ใช่ ค่ะ เป็นน้ำสต๊อกผักค่ะ
ค่ะ
ส่วนมากเราจะใช้เป็นสต๊อกผัก
ค่ะ
พอเสร็จแล้วนะคะ
อันนี้เราก็ผัด
ก็เป็นสุกเป็ดค่ะ
ค่ะเป็ดอันนี้คือเอาไปทำอะไรก่อนนะคะที่จะมาใส่
เป็ดพะโล้ค่ะ เป็นเป็ดพะโล้นี่แหละที่เราเอาไปทำเป็นเป็ดพะโล้ที่ขายที่ร้าน
อ๋อ
แล้วก็เสร็จแล้วเราเอาเอามาผัดก็ได้
ค่ะ
กินเป็นเป็ดพะโล้ก็ได้ อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
มัน
ก็คือใช้เป็ดพะโล้มาทำ
จะทำได้หลายเมนูค่ะ
ค่ะ
อันนี้เราปรุงรสนะคะ
ค่ะ
ของเราก็จะมีน้ำปลา น้ำตาลนะคะ
เป็ดทางนี้อันนี้ก็จะสุกแล้วแล้วก็ผัดไม่ต้องเยอะมากใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เราพอประมาณพอคั่วๆ แต่ว่าอย่าลืมนะคะ ขมิ้นนะคะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็พริก
อันนี้เป็นพริกขี้หนู
พริกขี้หนูสวนเพิ่มรสชาติให้เผ็ดนิดนึง
ค่ะ
ค่ะ เสร็จแล้วนี่จ้ะขออนุญาตนะคะ เรามีจะมีนมสดใส่ด้วยนะคะ
ค่ะ
เสร็จแล้วเราใส่นี่เลยค่ะ พร้อมกันเลยค่ะ
อันนี้เป็น
โหระพาแล้วก็พริกไทยอ่อนค่ะ
โหระพา ค่ะ
แล้วก็เราก็โรยฟืบ
เป็นนมสดลงไป
เสร็จแล้วค่ะ
อืม ก็ปิดไฟได้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ
ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะกับเมนูทางร้านค่ะ และนี่นะคะก็คือเมนูเขียวหวานเป็ดพะโล้ของเรานะคะที่เพิ่งไปทำกันมาในครัวเมื่อสักครู่นี้เองนะคะสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านนะคะใครที่อยากรับประทานนะคะก็มาทานได้ที่ร้านโนรีค่ะเดี๋ยวเราจะให้ท่านเจ้าของร้านนะคะช่วยชวนมาที่ร้านหน่อยค่ะ
ค่ะ นอกจากจะว่ามีเขียวหวานเป็ดแล้วเรายังมี เมนูจักรพรรดิเป็ดอีกนะคะ ซึ่งทำด้วยวุ้นเส้นต้นสนนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งของเราจะมีพวกติ่มซำ จะมีเป็นก๋วยเตี๋ยว มีอาหารหลากหลาย มีรสช่อง มีของหวาน แล้วก็เป็นพวกปลาต่างๆนะคะ ซึ่งลูกค้าเข้ามาจะต้องไม่ผิดหวังแน่ๆเลยค่ะ
สำหรับช่วงเดือนรอมฎอนก็คือเปิดเวลาปกติเลยใช่ไหมคะ
เปิดตลอดค่ะ เปิด เปิดทุกวันค่ะ แล้วถ้าเกิดสั่งจองได้ยังไงก็ ก็สั่งจองก็จะได้ที่แบบ สะดวกสะดวกค่ะ
ค่ะค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็ขอขอบคุณทางร้านโนรีมากๆเลยนะคะที่ให้เราได้เข้ามาแวะเวียนชมกันค่ะขอขอบคุณนะคะทางผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสนนะคะโดยเดี๋ยววันนี้เราจะมีผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสนมอบให้กับทางร้านด้วยค่ะ ในครั้งต่อไปนั้นทางช่วงฮาลาลจานอร่อยจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนนั้นเดี๋ยวไปติดตามกันค่ะ